วันนี้ผมนายอัครพัฒน์ ดวงวิเชียรก็จะมาทำใบงานที่ 6 นะครับ Star Delta ครับ อย่างแรกนะครับ เราก็จะเอา digital Input มานะครับ 2 ตัว แล้วก็ชาร์จนะครับ แล้วก็ digital Output มา 3 อันครับ Output เราจะกำหนดเป็น 9 8 9 10 นะครับ อันนี้เรากำหนดเป็น 10 ครับ นี่ก็จะเป็น 2 กับ 3 ครับ Input ผมจะกำหนดเป็น 2 แล้วก็ 3 ครับ ต่อไปเราก็ไปตั้งค่าชาร์จกันนะครับ และนี้เราก็ลากมานะครับว่า เราก็เปลี่ยนชื่อเป็น stop นะครับ top ก็ entry LED main นะครับ main ก็เท่ากับ 0 ครับ นั้น main เท่ากับ 0 อันนี้ก็จะเป็น star ครับ star ครับ เท่ากับ 0 ก็ T R Y LED ครับ นี่ก็จะเป็น Delta เท่ากับ 0 ครับ ต่อจากนี้เราก็ก๊อปมาตรงนี้ครับ อันนี้เราจะเป็น star ครับ เป็นตรงนี้เป็น star main เราก็จะให้ติดนะครับเรากำหนดเป็น 1 ติดพร้อมกับ star นะครับ เป็น 1 ก๊อปลงมาข้างล่างครับ ส่วนอันนี้ main ก็จะติดเหมือนเดิมนะครับ แต่ star เราจะให้ดับ แล้วเรา Delta ก็ให้เป็น 1 ครับ ต่อจากนั้นเราก็ทำการโยงเส้นครับ star มาหาเดี๋ยว อันนี้ลืมแก้นะครับ อันนี้จะเป็น Delta ครับ Delta ครับ อันนี้เราโยงมาปุ๊บ อันนี้จะเป็น after นะครับ after F 3 sec นะครับ ครับ ต่อจากนั้นเราก็โยงเส้นนี้ครับ โยงเส้นตรงนี้หา stop ตรงนี้เราจะเป็นสวิตช์ stop ครับ SW STOP เท่ากับ 0 ครับ ต่อจากนี้เราก็โยงเส้นนี้ครับ นี่จะเป็นสวิตช์สตาร์ทครับ SW ขีด S T A R T ตอนนี้ต่อมาก็เส้นนี้ครับ Delta ไปหา stop มันจะเป็นสวิตช์ stop SW STOP ครับเท่ากับ 0 ต่อจากนี้เราก็ไปทำการเข้าไปที่ Modeling นะครับ Model Explorer เพื่อที่จะกำหนด Output Input นะครับ เข้าไปที่ชาร์ตครับ กด Add ตัวแรกนี่จะเป็น Switch Stop ครับ SW STOP นี่ก็จะเป็น Input ครับ กด Apply นี่ก็ Start ครับ SW S T R T นี่ก็จะเป็น Input เหมือนกันนะครับ 2 Input ต่อไปเป็น Output ครับ อันนี้ก็จะเป็น LED นี่จะเป็น main นะ M I M A I N ครับ จะเป็น output apply ไปครับส่วนอีกอันก็จะเป็น LED LED นี่จะเป็น star ครับ S T A R นี่จะเป็น output ครับ apply อันนี้ก็จะเป็น so อันนี้จะเป็น LED ครับ เหมือนเดิม LED แล้วก็ Delta ครับ อันนี้จะเป็น output ครับ แล้วเราก็กด apply ต่อจากนั้นเราก็กดออกไปนะครับ แล้วกดออกไปหน้าหลัก เราทำการขยายนี้ก่อนครับ แล้วเราก็มาโยงเส้นครับ ต่อจากนั้นเราทำการอัปโหลดนะครับ เอ้ย เราไปที่ตั้งค่ากันนะครับ ตั้งค่า Modeling แล้วก็นี่จะเป็น Infinity ครับ INF เป็น Fix Step Hardware นี่เป็น Arduino Uno นะครับ Target Hardware แล้วก็ Host Board นะครับ นี่ของผมมันเป็น COM 4ครับ ตั้งไปที่ COM 4แล้วก็กดโอเค ครับ ต่อจากนั้นเรามากด ต่อจากนั้นเราก็ไปกดอัปโหลดครับ แล้วก็ไปต่อวงจรกันเลยครับ อันนี้มันขึ้น Error อยู่นะครับแป๊บนึงนะครับ โปรแกรม กดตัวนี้ Select folder เราก็ลองทำการอัปโหลดอีกครั้งครับ ทำการอัปโหลดสำเร็จแล้วนะครับ เราก็ไปทำการต่อวงจรครับ เรามาทำการต่อวงจรนะครับ รอกาว 1 2 3 4 ครับ ไอ้สีนี้มาเข้ากาว ก็เอาไฟครับ 5 โวลต์ จ่ายให้กับบอร์ด ต่อจากนั้นเราก็ทำการ เอาอันนี้ไปเข้า output นะครับ ก็จะมี 8 9 10 8 อันนี้ก็ไปเข้า 9 ครับ ส่วนอันนี้ก็จะไปเข้า 10 ตัวที่ 3 LED ครับ ต่อมาเราก็จะต่อความต้านทานนะครับ เข้าไฟ ความต้านทานเข้าไปที่ไฟครับ ต่อจากนั้นอีกขาหนึ่งของนี่ก็เข้ากาวครับของสวิตช์
แต่จากแอบมาคนเดียว
แล้วต่อจากนั้นก็เอาขากลางของสวิตช์ครับ ไปเข้า Input นะครับ 2 กับ 3 2 แล้วก็ 3 ครับ งั้นเราก็กดทำการทดลองนะครับ กดสวิตช์สตาร์ทปุ๊บ main ก็จะติดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็น Delta แล้วก็กด stop ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ